นี่ จะไปไหนเล่า เดี๋ยวสิ จะมาทำเล่นตัวนักเลย
โดมเราอะรับผิดชอบเลย
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะรับผิดชอบอยู่แล้ว
จุบจุบสิกระแจ๊สิ
ไม่ต้องเลยจุ๊บไปแล้ว นะคะ
นะคะ
โอ้ยเราไปตามมาไกลนะเนี่ย
ไม่จะตามมาไกลนะเนี่ยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัว NR นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
คุณแม่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
ขอบคุณน้าน้องนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ฝากรางวัลมาให้นะคะ
ขอบคุณมาให้นะครับ
เหมือนเด็กปัญญาอ่อน ขอบคุณนะคะรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะ
นะครับกำลังใจมอบให้นะครับ
และท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่เป็นกำลังใจอยู่ยันเลิกเลยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอน
ครับ
สั้นไปนะ เอ๊ะ
รับผิดชอบเขาเลย
ดีกันนะ เขาไม่ใช่คนร้ายกาจอย่างที่ตัวเองคิดหรอก เฮ้ย การ อย่าทะลึ่งนะ ไม่ชอบ แม่ชอบแม่ชอบ จ้ะ
แรกพบที่สบตาเธอใจเผลอพี่เฝ้าไฟฟันเพียงพบสบตาอยากเห็นหน้าหน้าเธอทุกวันสองรักปักใจมันจอมขวัญโปรดจงเห็นใจ
เรื่องพบกับตาฉันรำพันเฝ้าไฟหา ตามคำพูดเธอเชื่อไม่ได้ลอยเล่มารดาเพราะฉันเพียงเธอเสียน้ำตากับลูกผู้ชาย
ใจหนึ่งใจสองเรามีกันและกัน
สัญญาสัญญารักมันไม่มีเสื่อมคลาย
รักทั่วดินฟ้าแม้ดินลมหน้ารักไม่จางหาย
รักประกันได้
จากใจชั่วนิรันดร์
รักบอกว่ารักเป็นพันไม่แปรผัน
รักเพียงแก้วตา
ให้สัญญารักเพียงอยู่พัน
รักเธอคงมันจบวันฟ้าดินมาลาย
จ้า จ้า เอาอีกแล้ว
รักพบที่สบตาเธอใจเผลอพี่เฝ้าไฟฟัน
จริงค่ะ
เพียงพบสบตาอยากเห็นหน้าหน้าเธอทุกวัน สองรักว่าใจมันจอมควันโปรดจงเห็นใจ
รักพบสบตาฉันรำพันเฝ้าไปหา แต่คำพูดเธอเชื่อไม่ได้ลอยแน่มารยาเพื่อจะให้เสียเธอเสียน้ำตากับลูกผู้ชาย หมดแรงแล้วสิ
ใจหนึ่งใจสองเรามีกันและกัน
สัญญาสาบานรักไม่มีเสื่อมคลาย
รักชั่วดินฟ้าแม้ดินคงน่ารักไม่จางหาย
รัก
จากใจชั่วนิรันดร์
รักบอกว่ารักใจพักไม่ทัน
รักเพียงแก้วตา
เป็นแล้วรักเดียวเดียวพา
รักเธอคงมั่นชั่ววันฟ้าดินมาลาย
หรอ
ขอเสียง
พอแล้ว
กีจูบเขาสองข้างเลยครับ
นี่จูบหลายทีแล้วนะหายกันแล้ว นี่ ขออะไรอย่างได้ไหมอ่ะ หยิบยาประสาทด้วยนะ
กินได้ไหมลูก
นี่
จ๋า
เป็นคนดีนะต่อแต่นี้เป็นคนดีอย่าเกเรแค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว
ได้เลย พอจะมีเมียเนี่ยเสืออยากทำอยู่อย่าง
ทำอะไร
อยากบวชให้แม่เลย
อยากบวชเหรอ
ใช่
ก็บวชสิฉันก็อยากร่วมงานบุญเหมือนกัน
ถ้าเกิดได้บวชให้แม่เสร็จปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนปั๊บเลยนะจ๊ะเกสร
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนบวชก่อนนะแล้วฉันจะไปงานนะ
ได้จ้ะ
เจอกัน
มาจำอีกที
นะ
เจ้าเสือ